สวัสดีค่ะ เอ๊ะเอง จากช่อง เอ๊ะเอง ตัวแทนประกันชีวิตของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเอ๊ะเลยนะคะ เพราะเอ๊ะตื่นขึ้นมาพร้อมกับ Talk of the Town เรื่องหนึ่งค่ะ คือ แบงก์จะล้มแล้วเหรอ กับถอนเงินออกมาจากแบงก์ให้หมดเลยดีไหม เรื่องก็มีอยู่ว่าเพื่อนๆสงสัยเรื่องการคุ้มครองเงินฝากนั่นเองค่ะ สถาบันคุ้มครองเงินฝาก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อตั้งขึ้นเพราะวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ ช่วงนั้นประชาชนเกิดความไม่มั่นใจในสถาบันการเงินเป็นอย่างมาก เลยแห่ถอนเงินฝากของตัวเองออกมา ทีนี้แบงก์ต่างๆเนี่ยนะคะ เวลาที่เราไปฝากเงินเนี่ย เขาเก็บเงินสำรองไว้ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเขานำไปลงทุน และนำไปปล่อยสินเชื่อให้กับกิจการแล้วก็บุคคลทั่วไป ทำให้ตัวเงินสดเองในธนาคารเนี่ยไม่ได้มีมากนัก แต่เมื่อประชาชนเป็นจำนวนมากแห่กันไปถอนเงินฝากออกมา ทำให้ตัวเงินสำรองของธนาคารเนี่ยลดลงทันที จนกระทั่งทำให้สถาบันการเงินถึง ห้าสิบหก แห่งต้องถูกปิดกิจการถาวร ณ ตอนนั้นค่ะ รัฐบาลแก้ปัญหาด้วยการไปกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ เพื่อมาประคับประคองสถาบันการเงิน รวมถึงระบบเศรษฐกิจด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ ในช่วงวิกฤตตอนนั้นเนี่ย กิจการต่างๆเนี่ยก็ต้องการไปกู้เงินกับสถาบันการเงินเพื่อเอามาประคับประคองกิจการถูกต้องไหมคะ แต่ว่าสถาบันการเงินก็ไม่มีเงินสดให้กับกิจการเอาไปเพื่อกอบกู้กิจการของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยต้องนำเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะคะมาเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบการเงินแล้วก็ระบบเศรษฐกิจค่ะ รัฐบาลก็เลยก่อตั้งสถาบันคุ้มครองเงินฝากขึ้นเพื่อมาคุ้มครองเงินฝากในรูปแบบของสกุลเงินบาท ทั้งตัวเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยให้กับทั้งบุคคลธรรมดาชาวไทยและชาวต่างประเทศ และนิติบุคคล ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะคุ้มครองมีเพียง ห้า อย่างเท่านั้นค่ะ คือ หนึ่ง เงินฝากกระแสรายวัน สอง เงินฝากออมทรัพย์ สาม เงินฝากประจำ สี่ บัตรเงินฝาก แล้วก็ ห้า ใบรับฝากเงินค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆเนี่ย สถาบันคุ้มครองเงินฝากไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะคะ มีอะไรบ้างนั้นนะคะ ก็อยู่ทางด้านขวามือค่ะ สีแดงๆ เช่น เงินฝากประเภทเงินตราต่างประเภทประเทศ เงินลงทุนตราสารต่างๆ กองทุนต่างๆ เงินฝากในสหกรณ์ แคชเชียร์เช็ค ตั๋วแลกเงิน เงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ก็ไม่ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะ วงเงินคุ้มครองอยู่ที่เท่าไหร่ จริงๆแล้วนะคะ วงเงินคุ้มครองเนี่ยได้ถูกปรับไปตามระยะระยะอยู่แล้วนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากเราต้องการสร้างความมั่นคงมั่นใจให้กับประชาชนใช่ไหมคะ ผู้ฝากเงิน ทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะคะ จริงๆเนี่ยตั้งใจไว้ที่หนึ่งล้านบาทตั้งแต่แรกนี่แหละ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาค่ะ สถาบันคุ้มครองเงินฝากก็เลยต้องคุ้มครองเงินฝากแบบเต็มจำนวนค่ะ แล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งลดลงมาจนกระทั่งถึง ห้าล้านบาทเนี่ยแหละค่ะ จากเต็มจำนวนเนาะมาเป็น ห้าสิบล้าน ยี่สิบห้าล้าน สิบห้าล้าน สิบล้าน แล้วก็ห้าล้านตามลำดับ ส่วนจากห้าล้านมาเป็นหนึ่งล้านเนี่ย จริงๆนโยบายเนี่ยนะคะ จะเริ่มใช้เมื่อสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีที่แล้ว แต่ก็ผ่อนปรนมาจนถึงปีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าเป็นเพราะว่าแบงก์ล้มหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ค่ะ เป็นกลไกของทางการเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สถาบันคุ้มครองเงินฝากอยู่แล้วที่จะมีการปรับลดแบบนี้เป็นระยะระยะ แล้วคุ้มครองเนี่ยนะคะ ก็คือคุ้มครองหนึ่งรายผู้ฝากต่อหนึ่งสถาบันการเงินนะคะ ไม่ใช่ต่อหนึ่งบัญชี แปลว่าอะไร แปลว่าสมมติว่าเอมีเงินสามล้านบาทนะคะ แบ่งออกเป็นสามบัญชีค่ะ ฝากไว้ในธนาคาร A ทั้งหมดเลย เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หนึ่งบัญชี บัญชีเงินฝากประจำประจำหนึ่งบัญชี เงินฝากกระแสเงินสดหนึ่งบัญชี อันนี้ทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็จะรวบรวมทั้งสามบัญชีให้ได้หนึ่งล้านบาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีเงินอยู่ที่สามล้านบาทค่ะ แล้วแบ่งออกเป็นสามสถาบันการเงิน สถาบันการเงินละหนึ่งล้านบาท เช่น ธนาคาร A หนึ่งล้าน ธนาคาร B หนึ่งล้าน ธนาคาร C หนึ่งล้าน แล้วทั้งสามธนาคารถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือปิดกิจการไปทั้งสามธนาคารเลย สถาบันคุ้มครองเงินฝากก็จะคุ้มครองเงินฝากทั้งหมดทั้งสามบัญชีเลยนะคะ เพราะว่าอยู่คนละสถาบันการเงินกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้อง ตื่นตระหนกนะคะ ว่าจะต้องแบงก์จะล้มหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ที่สำคัญก็คือเงินที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ย จะมาจ่ายคืนให้กับเราเนี่ยนะคะ ก็คือเกิดมาจากที่สถาบันการเงินเนี่ยรวบรวมนะคะ แล้วก็ จัดสรรเพื่อจะแบ่งเก็บเอาไว้ให้กับสถาบันคุ้มครองเงินฝากในกรณีฉุกเฉินแบบนี้นี่แหละค่ะ ทีนี้สถาบันการเงินที่เอพูดมาเนี่ยนะคะ ที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะคุ้มครองเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบสาม สถาบันณปัจจุบันนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นธนาคารพาณิชย์จดทะเบียนในประเทศไทย สิบเก้า แห่ง ธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศ สิบเอ็ด แห่ง บริษัทเงินทุน สอง แห่ง บริษัทเครดิตฟองซิเอ สาม แห่ง ทีนี้ทำยังไงล่ะคะ พวกเราเนี่ยในฐานะผู้ฝากเงินเนี่ยถึงจะได้รับความคุ้มครองเงินฝากจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ ไปเปิดบัญชีกับ ไปเปิดบัญชีเงินฝากแล้วก็ฝากเงินกับสถาบันการเงินทั้ง สามสิบห้า แห่งที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ ทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากจะคุ้มครองเงินฝากเพื่อนๆเลยค่ะ ทันทีไม่มีค่าใช้จ่าย และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่สถาบันการเงินถูก ให้ปิดกิจการนะคะ หรือเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ย สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะคืนเงินฝากเพื่อนๆภายใน สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอตอบคำถามเพื่อนๆเลยค่ะ ว่าแบงก์จะล้มแล้วหรอ ถึงมาลดเงินฝาก ไม่ใช่นะคะ แบงก์ไม่ได้จะล้มนะคะ เป็นกลไกอยู่แล้วนะคะ เป็นนโยบายอยู่แล้วที่จะต้องเกิดขึ้นว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการปรับลดวงเงินในการคุ้มครองเงินฝากเนี่ย เป็นระยะระยะอยู่แล้ว นะคะ ส่วนต้องถอนเงินออกจากบัญชีทั้งหมดเลยไหม คำตอบก็คือจริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีเงินฝากเท่าไหร่ก็ตาม เอก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องกระจาย สถานที่ในการออมเงินของเพื่อนๆ รวมถึงการลงทุนของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงนั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่เดียวหรือมีเงินเยอะมากเลย แล้วเพื่อนๆก็ฝากเงินอย่างเดียว หรือ ลงกองทุนอย่างเดียว เล่นหุ้นอย่างเดียว ซื้อทองอย่างเดียว อะไรก็ตามที่เรียกว่าอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ยนะคะ หรือไม่กระจายการลงทุนเลยเนี่ย ถือว่าเป็นความเสี่ยงมากๆเลยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย ก็มองเห็นเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆฝากเงินไว้ ใน ทองคำอย่างเดียวเนี่ย ถ้าฝากมาตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่ถึง สองหมื่นหกพัน เนี่ยก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเกิดไปซื้อทองในช่วง สามหมื่น ตอนนี้เพื่อนๆจะมาขายเนี่ย เพื่อนๆจะตัดใจไหวไหมที่จะขายในช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน ถูกไหมคะ ทีนี้หรือแม้กระทั่งถ้าเพื่อนๆบอกว่าไปลงทุนในหุ้น โอ้โห ช่วงก่อนโควิดเนี่ย หุ้นเนี่ยพุ่งเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าไทยจะไม่ผิด ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ ตกต่ำ ต่ำเตี้ยเรี่ยราดสีแดงนี่เต็มกระดานเลยนะคะ คริปโตในช่วงนั้นเนี่ย โอ้โห เฟื่องฟูมากๆเลย ช่วงนี้ก็เป็นไงคะ drop แผ่ว นะคะ บางตัวนี้นิ่งสนิทนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระจายความเสี่ยงเนี่ย ยังจำเป็นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีเงินมากหรือเงินน้อยก็ตาม ส่วนเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่อยากฟังเอมาพูดเรื่อง การกระจายความเสี่ยง กระจายการลงทุนนะคะ หรือกระจายเงินออมในที่ไหนที่ไหนบ้างเนี่ย ฝากเพื่อนๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ค่ะ เอจะมาทำตามคอมเมนต์เพื่อนๆเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆอยากให้เอมาพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆที่เพื่อนๆอยากฟังนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ทั้งใน Facebook YouTube นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ ก็คือ เอ๊ะเองตัวแทนประกันชีวิตของคุณค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ ข้างล่างคลิปนี้เลย ฝากช่องเอด้วยนะคะ ฝากคลิปแรกของเอด้วยค่ะ บ๊ายบาย